สนับสนุนโดย Gigabyte ASUS Deva Natural เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook Corsair และ เอ็ม เอส ไอ Component
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เมย์มีรีวิวเมนบอร์ดของทาง Gigabyte มาตัวหนึ่งนะคะ มันก็คือตัว แซด สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Gaming เจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยปลื้มปริ่มกันมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะ overclock ได้ ห้า กิกในแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็ถามกันมาเยอะแยะเลยค่ะว่าเฮ้ยนอกจากตัวนั้นเนี่ย Gigabyte เขามีเมนบอร์ดรุ่นอื่นอีกหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วค่ะในซีรีส์ แซด สอง เจ็ด ศูนย์ ของเขาเนี่ยมีออกมาเนี่ยเป็น สิบ รุ่นเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ทยอยส่งสื่อรีวิวอยู่ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะตัวที่อยู่กับเรานะคะ เป็นตัวที่ใหญ่กว่า Gaming เจ็ด นี่ประสิทธิภาพของมันจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะกับตัวนี้ Gigabyte Aorus แซด สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Gaming เก้า ดีไซน์ตัวกล่องของเขาค่ะ ก็ถอดแบบกันมานะคะ กับตัว Gaming เจ็ด เป๊ะเลย เป็นกล่องสีดำค่ะ แล้วก็มีโลโก้ Aorus เนี่ยอยู่ตรงกลางแบบนี้นะ คือเอาจริงถ้าไม่สังเกตชื่อรุ่นข้างล่างเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกค่ะ เดี๋ยวพวกจะนึกไม่ออก นี่ มาเทียบกันให้เลย นี่ คือดีไซน์ตัวกล่องเนี่ยเหมือนกันมากจริงๆ แต่พอเห็นขนาดแบบนี้ รู้เลย ไอเนี่ยน้อง ส่วนคนเนี้ยพี่นะคะ น้องยังประสิทธิภาพขนาดนี้ พี่จะประสิทธิภาพขนาดไหน เดี๋ยวรอดูค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ เห็นหน้ากล่องกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันบ้างค่ะ ด้านหลังกล่องของเขาค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์เด็ดๆที่เขาใส่มาให้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะทีละตัวกัน เรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องของความสวยงามบนตัวเมนบอร์ดนะคะ เขาก็มี อาร์ จี บี Fusion มาให้ค่ะ อันนี้เนี่ยตำแหน่งของไฟจะกระจายอยู่ทั่วทั้งตัวเมนบอร์ดเลยนะคะ และที่สำคัญสามารถต่อไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี Strip เพิ่มได้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นเรื่องของระบบเสียงนะคะ ที่เขามาพร้อมกับตัว Creative Sound Blaster ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องของความกระหึ่มสมจริงของเสียงเนี่ยหมดห่วงแน่นอนค่ะ เรื่องของการระบายความร้อนค่ะ เขาก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะคะ อย่างแรกค่ะ ชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู เนี่ยเขามาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ จากทาง อี เค Water Block ค่ะ แล้วก็นี่เลยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Smart Fan ห้า นะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิกระจายอยู่ทั่วเมนบอร์ดเนี่ย เก้า จุดค่ะ แล้วก็จะมีตัว Hybrid Fan Header นะคะ กระจายอยู่ทั่วเมนบอร์ดอีก แปด จุดค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับรอบพัดลมได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี สอง จุดที่รองรับการทำงานของปั๊มน้ำค่ะ สุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ การเชื่อมต่ออย่างแรกก็คือการเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ เขาก็ใช้เป็นตัว Killer Double Shot เอ็กซ์ สาม Pro นะคะ โดยตัวนี้มันจะมาพร้อมกับ Killer Gigabit LAN เนี่ย สอง อัน แล้วก็มี Wi-Fi มาให้ด้วยค่ะ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานร่วมกันนะคะ คือช่วยเราเนี่ยสามารถทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตพร้อมกันได้ แล้วการทำงานแต่ละอย่างเนี่ยก็ยังเต็มประสิทธิภาพอยู่ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นการเชื่อมต่อผ่านทางพอร์ต Thunderbolt สาม ค่ะ ที่มีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยสูงมาก ด้านหน้ากล่องค่ะ นี่สามารถเปิดออกมาได้เป็น window แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นหน้าตาเมนบอร์ด ส่วนอันนี้เนี่ยเขาจะมีการเจาะทะลุลงไปนะคะทำให้มองเห็นเป็นเมนบอร์ดที่อยู่ข้างในค่ะอ่ะและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดรุ่นนี้ค่ะ ก็มาในโทนสีดำตัดกับสีขาวตรงตัว cover บริเวณนี้นะคะทำให้ดูหล่อดูดุดันนี่เรียบหรูดูดีกันเลยทีเดียว แผ่น พี ซี บี ของเขาค่ะเป็นแบบ แปด layer นะคะ Form Factor เนี่ยเป็นแบบ อี เอ ที เอ็กซ์ ค่ะ ตัว พี ซี บี ค่ะเป็นแบบ สอง เอ็กซ์ Copper นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะมีความหนาของตัวทองแดงเนี่ยมากกว่าคนอื่นอยู่ สอง เท่าค่ะ ก็จะทำให้อุณหภูมิของตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันน้อยกว่านะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีเป็นลวดลายกราฟิกนะคะ บนตัว พี ซี บี ด้วย Socket ซี พี ยู ค่ะ เป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ รองรับทั้งตัว Kaby Lake แล้วก็ Skylake ด้วยนี่ แล้วก็ได้ทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่ Celeron ไปจนถึง ไอ เจ็ด เลย แล้วก็ขา pin ของเขาค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีการเคลือบ gold plate สิบห้า ไมครอนมาให้ด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการ overclock เนี่ยดีขึ้นค่ะ คือใครที่ได้ดูเทป Gaming เจ็ด ไปค่ะ จะเห็นเลยว่าในหน้า BIOS ของ Gigabyte เนี่ยเขาจะมีโปรไฟล์สำหรับการ overclock เอาไว้ให้เลยนะ คือถ้าคุณใช้ ซี พี ยู ที่เป็นรหัสตัว K ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Kaby Lake หรือว่า Skylake นะคะ คุณแค่คลิกเลือกความเร็วที่คุณต้องการก็จะสามารถ overclock ได้นะ อย่างที่เราทำ ห้า คลิกแค่คลิกเดียวก็ตามนั้นเลยค่ะอ่ะ ชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะคะ เขาก็มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสอง เฟสค่ะ แล้วอย่างที่เมย์บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถระบายความร้อนได้ด้วยน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาใช้เป็น Water Block จากทาง อี เค ค่ะ สล็อตแรมมีมาให้ สี่ สล็อตค่ะ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Dual Channel ความจุสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ความเร็วเนี่ยได้ตั้งแต่ สองหนึ่งสามสาม เลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถ overclock ได้ ตัวนี้เนี่ยเกิน สี่พัน แน่นอนค่ะ แต่ละสล็อตเขาก็มี armor มาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับมันค่ะ แล้วระหว่างสล็อตเนี่ยเขาก็มีไฟ อาร์ จี บี นะคะ เพิ่มความสวยงามมาให้ด้วย ส่วนบริเวณนี้ค่ะ ก็จะมี แอล อี ดี เซเว่น segment ค่ะ ซึ่งเป็นแบบ สอง ตำแหน่งเนี่ยมีมาให้ สอง ชุดนะคะ ค่าโค้ดของมันอยากรู้ว่าหมายถึงอะไรให้เข้าไปดูที่คู่มือค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ มีปุ่มให้ใช้งานอีก สอง ปุ่มค่ะ ปุ่มบนสีขาวอันนี้นะคะ เป็นปุ่ม Reset สีดำเป็นปุ่ม Clear ซี มอส ค่ะ แล้วก็ สาม ปุ่มตรงนี้นะคะ ที่เรียงกันอยู่เนี่ย ปุ่มบนสุดเป็นปุ่ม Power ค่ะ ปุ่ม Eco Mode และสุดท้ายเป็นปุ่ม โอ ซี Mode ค่ะ Expansion Slot ค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย หก สล็อตนะคะ เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ ทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นสล็อตสั้น เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยให้มา สอง สล็อตค่ะ ที่เหลือจะเป็นสล็อตยาวนะคะ ทีนี้ความเร็วของแต่ละสล็อตเนี่ยเดี๋ยวเมย์ไล่ให้ดูค่ะ ตัวบนสุดจะเป็น เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สิบหก แล้วก็ เอ็กซ์ แปด ค่ะ ตัวนี้รองรับการทำงานแบบ multi-card ด้วยนะคะ สูงสุดเนี่ยจะได้ที่ สี่ way ทาง เอส แอล ไอ แล้วก็ Crossfire เลยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆต่อ สอง การ์ดเนี่ยก็ให้ต่อแบบนี้ค่ะ เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ สิบหก ถ้าต่อ สี่ การ์ดนะคะ ทุกสล็อตเนี่ยความเร็วมันจะเหลือที่ เอ็กซ์ แปด เท่ากันหมดค่ะ มาต่อกันที่ storage กันบ้างค่ะ ซึ่งเมนบอร์ดรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มี storage มาให้แบบครบครันเลยนะ อย่างแรกค่ะเป็นตัว เอ็ม ดอท ทู เขามีมาให้เนี่ยสองสล็อตค่ะ ก็คือจะอยู่บริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ตัวบนเนี่ยรองรับความยาวของ เอส เอส ดี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร ส่วนตัวล่างค่ะจะอยู่ที่ แปดสิบมิลลิเมตร และตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มีพอร์ต ยู ดอท ทู มาให้ใช้งานอีก สอง พอร์ต SATA Express เนี่ยมีมาให้ สาม พอร์ตค่ะ แล้วก็ SATA สามจุดศูนย์ เนี่ยมีมาให้อีกทั้งหมดเนี่ยแปด พอร์ตนะคะ ซึ่งตัว หก พอร์ตนี้ค่ะ จะถูกควบคุมโดยตัวชิปเซ็ต แซด สองเจ็ดศูนย์ แต่ สอง พอร์ตด้านบนนี้จะถูกควบคุมโดยชิปเซ็ต เอ เอส Media ค่ะ และตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็มีไฟ อาร์ จี บี นะคะ ที่เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วย และถัดมาตรงบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มี ยู เอส บี DAC Up นะคะ ที่เป็น Front Panel มาให้อีก สอง พอร์ต แล้วด้านล่างของตัวเมนบอร์ดค่ะ เขาก็มี อาร์ จี บี Header สำหรับต่อไฟ อาร์ จี บี Strip นะคะ ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับเมนบอร์ดเราด้วย ระบบเสียงค่ะ เขาก็ใช้เป็น Soundcore ทรี ดี Chip นะคะ ของ Sound Blaster แซด เอ็กซ์ อาร์ ไอ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Amp Up Audio ด้วยนะคะ มี Op Amp ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้เนี่ยสามตัวด้วยกันค่ะ ตัว capacitor ของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นแบบ premium grade ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีการแยกลายปริ้นอย่างชัดเจน รวมไปถึงนี่เลย มีตัว cover สีขาวแบบนี้ด้วยค่ะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของความสวยงามแล้ว ยังช่วยป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวชิปเซ็ต แล้วก็ช่วยป้องกันสัญญาณรบกวนด้วย บริเวณตัว cover ของ Back ไอ โอ Panel ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคำว่า Aorus อยู่นะคะ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างจะมีไฟ แอล อี ดี ซ่อนอยู่ค่ะ ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งสองตำแหน่งนี้เนี่ยไฟมันสามารถแยกสีกันได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ Back ไอ โอ Panel พอร์ตแรกสุดค่ะ เป็น พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ด ยู เอส บี DAC Up มีมาให้ สอง พอร์ต ตัวเชื่อมต่อเสาสัญญาณ Wi-Fi Display Port แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างละ หนึ่ง พอร์ตค่ะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีมาให้ สอง พอร์ต Dual Gigabit LAN ยู เอส บี Type C ค่ะ ตัวนี้เป็นพอร์ต Thunderbolt นะคะ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง มีมาให้ หนึ่ง พอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง มีมาให้อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะ และสุดท้ายเป็น Audio Jack นะคะ เคลือบ Gold Plate ด้วย แล้วก็ Digital Optical ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ ทีนี้อุปกรณ์ bundle ของเขาเนี่ยจะมีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่อันนี้กันก่อนเลย สมุดชุดคู่มือ Quick Installation Guide และแผ่น ดี วี ดี Driver ค่ะ สาย SATA แบบสายถักสีดำค่ะ มีมาให้ทั้งแบบหัวตรงแล้วก็หัวหักทั้งหมดเนี่ย หก เส้น Accent Lightning แอล อี ดี Strip มีมาให้ หนึ่ง ชิ้น Bridge on สอง Way Crossfire มีมาให้ หนึ่ง อันค่ะ Bridge แข็ง เอส แอล ไอ ค่ะ มีมาให้ทั้งแบบ สอง Way High Bandwidth สาม Way แล้วก็ สี่ Way Wi-Fi Antenna และ Wi-Fi Antenna Retention Cover ค่ะ มีมาให้ หนึ่ง ชุด Wi-Fi Antenna และ Wi-Fi Antenna Retention Cover มีมาให้ หนึ่ง ชุด Thermistor Cable สำหรับวัดอุณหภูมิมีมาให้ สอง อันค่ะ อาร์ จี บี แอล อี ดี Extension Cable ค่ะ ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร มีมาให้ สอง เส้น G Connector มีมาให้ หนึ่ง ชุด ฝาหลัง Back ไอ โอ Panel ค่ะ มีไฟด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นฟอยล์โฟมแบบนี้ค่ะ จุกสำหรับปิดพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Display Port ที่ท้ายเมนบอร์ดค่ะ Cable Tie เป็นโลโก้ Aorus แล้วก็เป็นตีนตุ๊กแกค่ะ เซตสติกเกอร์สำหรับติดสายเคเบิลแล้วก็สำหรับติดที่หน้าเคสค่ะ สุดท้ายค่ะเป็น Door Hanging Aorus นะคะ มี สอง ฝั่งด้วย ฝั่งหนึ่งบอกว่าให้เข้ามาได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอย่ารบกวนค่ะ ตั้งแต่รีวิวเมนบอร์ดมาค่ะ บอกได้เลยว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้พอร์ตเชื่อมต่อมาเนี่ยครบที่สุดแล้วนะ มีทั้งตัว เอ็ม ดอท ทู ให้มา สอง พอร์ต ยู ดอท ทู อีก สอง พอร์ต แล้วยังมี SATA Express อีกค่ะ แน่นอนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องรองรับเทคโนโลยีการต่อ RAID แบบ Triple NVMe ด้วย คือต่อไปนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องต่อ RAID บน SATA อย่างเดียวและใช้เป็น เอ็ม ดอท ทู ยู ดอท ทู ก็ต่อ RAID ได้เหมือนกันนะ แล้วลองคิดดูคือประสิทธิภาพของตัวมันเองคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยนะ ก็แรงมากอยู่แล้ว พอมาต่อ RAID เข้าไปก็จะยิ่งทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นไปอีกค่ะ และที่สำคัญนะคะตัว expansion slot ของเขาเนี่ยสามารถต่อได้สูงสุดถึง สี่ way เลยนะ และที่สำคัญมันก็วิ่งได้ถึง เอ็กซ์ แปด ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าพอร์ตที่เขาให้มา สเปคที่เขาให้มาเนี่ยจัดเต็มจริงๆค่ะ แต่ประสิทธิภาพในการทำงานมันจะแรงขนาดไหน พี่บาสเขารออยู่แล้วค่ะ ไปดูกันเลย
อ่ะ แน่นอนครับสำหรับการทดสอบนะครับก่อนจะไปทำการทดสอบกันเนี่ยเราก็มาดูหน้า BIOS กันนิดเดียวนะครับ ก็หน้า BIOS ของ Mainboard Gigabyte ครับ ตัวใหม่เนี่ยออกแบบใหม่ด้วย นะครับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับมีโหมด Easy Mode เพิ่มขึ้นมานะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าไม่ถนัด กลับไปใช้ Classic Mode ได้นะครับเมนูเหมือนเดิม นะครับเปลี่ยนแค่สีสันแล้วก็ลูกเล่น นี่มีสไลด์ด้านข้าง มีสไลด์ด้านล่าง นะครับอ่ะเช็คชื่อตรงนี้นะครับ เมนบอร์ดครับ แซด สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Gaming เก้า นะครับ ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค นะครับสัญญาณนาฬิกาตามนี้เลย แรมที่ติดตั้งเข้าไปครับแปดกิกสองแถว นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองแบบเดิมๆก่อนนะครับสำหรับการทดสอบ อ่ะก่อนเริ่มเช็คสเปคด้วย ซี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู ที่ติดตั้งครับเป็น Intel Core ไอ เซเว่น นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค สัญญาณนาฬิกา สี่จุดสอง นะครับ ตัวนี้นี่มี Turbo Boost อยู่ สี่จุดห้า เลยนะครับ สี่ Core แปด Thread Cache แอล สาม แปด เมก ส่วนเมนบอร์ดครับ แซด สอง เจ็ด ศูนย์ เอ็กซ์ Gaming เก้า นะครับ แรม สิบหก กิก การ์ดจอ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ อ่ะ รันเลย รันกันเลย เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบมานั่งดูทีละแปด thread แปด thread อ่ะ คะแนนมาแล้วครับ เก้าร้อยแปดสิบสอง ซี บี นะครับ ตัวนี้เลย ซี พี ยู ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เค เก้าร้อยแปดสิบสอง ซี บี เดี๋ยวไปลองที่ห้ากิกกันครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาทำการ overclock กันนะครับ แล้วก็ลองดูผล benchmark ส่วนการ overclock ผมก็จะ overclock แบบง่ายๆนะครับ ใช้โปรไฟล์ของทาง Gigabyte เขาเลย เข้ามาที่เมนูนี้ครับ เอ็ม ไอ ที นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อน เอ็ม ไอ ที ครับ Advanced Frequency Setting นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ ซี พี ยู Upgrade นี่ครับ ตรงนี้ครับจะมีโปรไฟล์ไว้ให้นะครับ ซี พี ยู ที่สามารถ overclock ได้บนบอร์ดตัวนี้ครับ จะมีอยู่ สี่ ตัว มี Skylake สอง นะครับ เป็น ไอ ห้า กับ ไอ เจ็ด แล้วก็ kaby lake สอง นะครับ เป็น ไอ ห้า กับ ไอ เจ็ด เหมือนกัน ตัว ไอ เจ็ด ที่ติดตั้งไปครับ โปรไฟล์สูงสุดที่เขาทำให้นะครับ ไว้สำหรับการใช้งานง่ายๆเนี่ย ก็คือ ห้า กิก อ่ะ เราก็รันกันที่ ห้า กิกนี่แหละ อ่ะ ค่า core clock ครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ จากเดิมเนี่ย สี่จุดสอง Turbo Boost สี่จุดห้า ตอนนี้ครับ เป็น ห้า กิก นะครับ ตัวคูณเนี่ย ห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย เมนบอร์ดครับ ก็ยังคงใช้เป็น แซด สองเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ Gaming เก้า ก็ทดสอบ <laughs> ทดสอบบอร์ดตัวนี้นะครับ ใช้บอร์ดตัวอื่นได้ไง อ่ะ อย่างอื่นเหมือนเดิมหมดครับ แรม กราฟิกการ์ด อ่ะ ทีนี้ครับ ลองรันดูครับ ห้า กิก แค่คลิกเดียวนะครับ นี่ผมทำการเร่ง speed มันให้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูกัน อ่ะ มาแล้วครับสำหรับคะแนนนะครับ ห้า กิก แค่คลิกเดียวนะครับ คะแนนคือ หนึ่งพันหกสิบสอง ซี บี เมื่อเทียบกับตรงนี้ครับ ค่า default เนี่ย เก้าร้อยแปดสิบสอง คะแนนนะครับ เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกสิบสอง คะแนน ก็เรียบร้อยครับสำหรับการ overclock ด้วยโปรไฟล์ของทางเมนบอร์ดของ Gigabyte นะครับ ตัวไฟเลี้ยงอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถรันได้ นี่ผลคะแนนอย่างที่เห็นเลย
สรุปกันสักนิดนึงค่ะสำหรับเจ้า Gigabyte Aorus แซด สองเจ็ดศูนย์ X Gaming เก้า ตัวนี้ค่ะ อย่างแรกเลยเรื่องของ BIOS Gigabyte เนี่ยเขามีการอัปเกรดมาให้พอสมควรเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็การใช้งานที่มันง่ายขึ้นด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโปรไฟล์ในการ Overclock นะคะ ต่อให้คุณ Overclock ไม่เป็น คุณก็สามารถ Overclock ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นกับ ซี พี ยู ที่คุณใช้ด้วยนะคะ อย่างตัวที่เมย์ใช้เนี่ย ซี พี ยู ที่ได้มามันค่อนข้างพุ่ง เวลาที่เราทำการ Overclock เนี่ยมันก็จะสามารถไปได้ไกลกว่าค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ตัว Kaby Lake เนี่ยสามารถ Overclock ได้ไกลกว่าตัว Skylake แน่นอนค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือเรื่องของความสวยงามบนตัวเมนบอร์ดเนี่ยแหละค่ะ นี่ตัว อาร์ จี บี Fusion ของเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสีไฟมันสามารถปรับแต่งให้มันเป็นแตกต่างกันได้ค่ะในตัวเมนบอร์ดนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบแดงพรึดทั้งอันอย่างนี้ คุณอยากให้อันนี้เป็นสีเขียวสีฟ้าสีขาวสามารถปรับแต่งได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เมย์ชอบมากๆ ก็คือเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อที่มีมาให้เนี่ยค่อนข้างครบเลยค่ะอ่ะสำหรับราคาค่าตัวของมันนะคะ บอกกันสักนิดนึง ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทค่ะ คือตัวซีรีส์ แซด สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยราคามันจะแพงกว่าตอนที่เปิดตัว แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ มานะคะ รุ่นละประมาณพันหรือ สองพัน ค่ะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Gigabyte ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิวนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยค่ะ เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ